สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ วันวาเลนไทน์นะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ผมอยู่ป่าเหมือนเดิมนะครับ ไม่เกี่ยวกันครับ นะครับ ผมต้องการนะครับ วันนี้มาชมนะครับ การประกอบอาหารด้วยตนเองของนักรบเหล่าราบนะครับ รสิบสามพันหนึ่งนะครับผมนะครับผม ทหารนะครับ อะไรนะครับ ผม
บังบัง
วาดวิดีโออยู่ครับจ่าโต้ผม
ครับทำอะไรครับบัง
ผมไม่ได้นะครับ
นี่คือตำมะหุงครับ
ทำอะไรกิน
ตำมะหุงแบบทหารนะครับผม อร่อยมากเลย อร่อยจริงๆ
ทำอะไรกินครับ ทำอะไรกินปริญญา
เอามาหุงครับ
ตำมะหุงนะครับนี่ครับ มีอะไรบ้างครับในนี้คุณธาตุ
บักพริก
กระเทียมครับ
ครับ ครับ มะเขือเทศ แล้วก็ น้ำปลาร้าครับ
บ้วนนะลูกน้องกันเล่นน้ำพอม
ต่อไปก็จะใส่ชูรสนะครับ
อ่าชูรสนะครับชูรสชูรส
แล้วก็
ผงนัวใส่ลาย
อันนี้ มะกรูดนะครับ
ไหนเส้นมะหุงโชว์ก็จับโชว์น้อยหัวหน้า
นี่ครับเส้นมะละมะละกอนะครับ
โอ้ยำยำยำเหมือนหน้าตาตัวเองเลย
มะละกอ ครับ
เห็นว่าเขาเลย
มีดมันไม่เข้าครับ
บอบอลไม่ได้เตะ มาครับตำครับตำ อันนี้เพื่อนมาก
เดี๋ยวกูเก็บสายนี่เขา
นี่นี่นี่เฮ็ดเลยเฮ็ดเลยกูนั่นนะอยู่ ผมอัดวิดีโออยู่
อันนี้กำลังยั่วๆนะครับ
ยัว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  ดูดูหน้าตาคนตำ ดูหน้าตาคนตำท่าทางจะชอบทำอาหารมากครับเนี่ย มีเขาด้วยมาอยู่ป่านาน อืม นักรบนะครับ คนนี้ชื่อจักรีชื่อเล่นชื่ออะไร ฮะกรี อันนี้อะไร ชื่อเล่น อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย สิโรธธาตุ อันนะปริญญาชื่ออะไรชื่อเล่น
ปรินครับ
ปริง
ปรินครับ
ไงยังก็
ปรินครับ
ยังก่อนนะ
ปรินครับ
ซิมเบิ้งน้องซิมเบิ้ง
ปริน ซื้อปริญญาซื้อเล่นซื้อปริน
งั้นครับ
ขาดหยังสิได้ใส่
คือว่าซื้อปิ่งวะ เอาคือว่ารอดไทยเนี่ยกำลังสิมาเสียบเสียบเฮ้ยชื่ออะไรนี่
ก๊อฟครับ
เดี๋ยว
ชื่อเล่นไอ้ชื่อจริงชื่อจริง
ภูทะเนศครับ
ภูทะเนศ
จัดให้น้อง
เอาเอาเอา
แบ่งไว้อยู่
มันขาดมะนาวใช่ไหม
แบบหอมยังวะ
เอาทหารทหารเอาเอา เอาข้าวมาตักเร็ว
อ๋อ หมอไม่หมออื่นนั่น
แบบหอม
แบบหอมล้วน
กูว่าแม่นข้าวหอมเนี่ย
มาดูข้าวครับมาดูข้าวครับ
ปริญญายกมามาตักเลยเอามาตักเลย ข้าวแบบ แบบยกข้าวมายกข้าวมา
ครับ ชิมครับ
เอาชิมเลยชิมเลยชิมเลย
ไหน
โอ้โหดมกินมาเลย
เป็นไรเป็นไง
นัวครับแบบครับ
ตาข้าวตาข้าว สู้ก็ว่า
ข้าว
ทหารทำไมไม่เอาขวดมาตักใส่น้ำกินน้ำเย็นๆไปเอาน้ำแข็งมาว่างไปมันละลาย ให้บอกว่าต้องเอาใส่กินว่อมบ่
ใส่อันนี้โอ้โห
บ่ทหาร
น้ำยังไงนี่
ทหาร
น้ำกินหรือน้ำล้าง
ปาดใบตองบักสองหมื่นใบ
น้ำล่าง
น้ำล่างเลยบ่
จะกินจะกินนะสองหมื่นใบไปเอามา
แดง
นี่ครับส้มตำก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาดูข้าวนะครับ
นี่ครับข้าว
จะได้หน่อย
หม้อหุงข้าวแบบ
ต้องรู้อยู่วะ
ทีเฟา
ยกขึ้นมาหน่อยยกขึ้นมาหน่อย
ทีเฟาข้าวแบบหอมครับ
ไหนสีข้าวเอาทำไมมันเหลืองครับเนี่ย
นี่ เอ่อแบบหอมหุงแบบหอมครับ
แบบแบบ
มันจะมีกลิ่นดิจิตอล
ดิจิตอลไหม ดิจิตอล เอาดูดูหม้ออื่นหน่อย
เป็นยุคสมัยดิจิตอลครับ
อ่าดิจิตอล
โอ้แบบนี้จะธรรมดาอยู่ครับ
โอ้ อันนี้ยังยังไม่ของยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ฝีมือยังไม่ถึงเอาดูนี่นี่นี่
โอ้โหอันนี้ก็
อือ น่ารักน่าจะอร่อย นะครับ
ชำนาญการครับหม้อข้าวชำนาญ
อือ
จ้าแล้วกูนี่กูหาซ่อนให้เล่าก็นี่
ได้ก็มีอยู่หน้าครับ
ซื้อแล้วครับ
ไปเก็บเอาอยู่ป่ามาเมื่อกี้นี่พี่ไป
พอนะครับ
ได้
เฮ้ย
ลองเพลงจักเพลงก่อน ลองเพลงเพลงก็ได้บางนาว
ไอ้มีผลด้วยพี่อ่าไอ้มีผลกัน ท่านมาได้เด้
น้ำไม่น้ำน้ำเนี้ย
เออ
น้ำขวด
สวัสดีครับ ตอนนี้ตามหาซ้อนนะครับ
ว่าไง อ่าตามเลยตามเลย
ครับ
ช้อนหายใช่ไหม
ซ้อนไหนครับ
ช้อนหายโอเค แจ๋วจริง
เป็นการเป็นงานดี
ๆระดับทีมงานยูทูบเบอร์เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดมาเอาอยู่นี่
ๆอืมขอท่า
ยี่ ผู้ใดมาเอา
จังสั่นตัวน้องต่ำเนาะ
อันนี้อะไรเนี่ยปริญญา
ต้มไก่ครับ
ต้มไก่ไก่ไก่ส่วนไหนของไก่เนี่ย
เออ
เอาสากแม่นะ
น่องครับ
น่องนะได้ไก่ได้ไก่มาจากไหนครับ เหมือนในหนังอังกอร์ไหม
แม่นครับเข้าเดืองเข้าป่าจะเขานี่ก็ได้แล้วครับ
ยังกักป่าขาวๆเนาะ
ครับ
แข่งไปเสร็จแล้ว
ได้มาแต่ขาครับ
โอ้ยผมว่าผม
มากินซ้อนเนื้อเนาะกินตะขากินตะมองมันแซ่บ
ผู้ใดเอา กรอบอยู่นี่ก็ริมสองอัน
จีไปถามความจำย้อนหลังไก่ปะนั้น
ยี่สองสองอัน
มันมีผู้ใดจำได้ยังไปในคน
คุยกันนึงนี่
ฮัลโหลวะ เอาถุงมาเนี่ยวะ
เออ
ถุงมาครับ
สูงสามมาล่างสองไป
ใส่ถุงบูดอกเอาโหใส่จ้ะ
สามมาล่างของกู
เอาครับจ้าครับติดตามมาได้กันวันนี้ครับ
ได้แล้วนะครับในสุดอาวุธทหารราบนะครับทหารจะทหารจะพกประจำตัวตลอดนะครับนี่ ช้อน
เอากูมาตั้งตัวนั้นค่ะมันเป็นยัง
ช้อน
ตักปนกันเออดีแล้ว
ที่ ตึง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 ว่าไงครับโนบิตะ
มีต้มไก่นะครับ
ต้มไก่เอาลองชิมหน่อยลองชิมหน่อย
ต้มไก่ของทหารนะครับ
ต้มไก่ของทหารนะครับ
สุดยอด
เป็นยังไงแสบบ่ดามนี่เลย
ฮ้อน
ฮอน อันนี้
เอาอะไรครับเนี่ย
ส้มตำนะครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
นี่ครับ
แต่ละบาท
อันนี้
ทุกวันเขา
ยอดเหมือนกันครับแต่ว่าเค็มนิดนึงครับ อันนี้ทีเด็ดนะครับเอามาแทนโกบังนะครับ แทนโกบังนะครับโกบังลืมครับ
น้ำมันเนี่ยเก่งน้ำมือผมมีจิ้ม
อันนี้ ข้าวผัดครับ
ข้าวผัดนะครับนี่ใส่ซอสนะครับ
ใส่ซอสนะครับ นี่ตอนไก่นะครับ
ดู ตอนไก่
นี่ครับตอนไก่นะครับ ตอนไก่ใหญ่ๆเลยนะครับ
นักรบนะครับนี่ก็คือกิษณะปริญญาสิโรจน์จักรี
ขอบคุณครับ
ภูทเนศนะครับ นะครับ ส่วนมากจะเป็นคนนครพนมนะครับทุกวันนี้ ไปก่อนนะครับคลิปนี้ เจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายจูบูจูบู อันนี้
จ้าได้ตัดบ่ครับเนี่ยไปลงเนี่ย
จ้าตัว มีปิ่งไก่มาทางนั้น
มาครับจ้ามามามา
ครับเนี่ยมึงกันของของเขาเขา
โอ้ยเป็นแต่แซ่บเลยครับ
คนละฝีมือพวกว่าใส่ซอสพวกนี้
เสือสดนั่นแหละครับตามมีตามมีตามเกิดแล้วครับ
โอ้ยไปเบิ่งหมองเขาจ้าเด้อสีเหลืองอลามงามตา
แม่นมันใหม่ป่ะครับจ้า
เป็นไก่ป่าอย่างดีนะครับผมบ๊ายบาย
ปิ้งเองกับมือเลยครับจ้า
เอาเอาโชว์หน่อยสาระโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้
ซิมโชว์นะสาระจะคำ อย่าแหนเด้อเดี๋ยวผู้อื่นไม่ได้กิน
นี่ครับมามามา
ลองเบิ่ง ลองมึงกลัว
อืมสุดยอดครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับอืมแจ๋ว